สวัสดีครับพบกับผมนะครับหมีสยามมวยเดือดนะครับนะก็วันนี้นะมาวัดสายตานะศึกมวยมันสนั่นเมืองนะในช่วงที่2นะครับประจำวันอังคารที่ 10 มิถุนายน 2568 นี้นะครับนะณศาลากลาง จังหวัดชลบุรีนะเริ่มชกตั้งแต่ สองทุ่มสิบห้า เป็นต้นไปนะครับนะมีถ่ายทอดสดนะทางแอปนะครับนะก็ ก่อนอื่นก่อนใดนะไปฟังประวัตินักมวยนะครับนะ ผมอยากจะบอกว่าฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ในช่องนี้ด้วยนะครับนะถ้าเป็นไปได้นะฝากกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนด้วยคุณจะไม่พลาดทีเด็ดจากหมีสยามนะครับนะถ้าเกิดคุณไม่กดกระดิ่งถือว่าคุณพลาด นะครับก็แต่ว่าถ้าใครอยากพิลึกฝันนั้นนะอยากเข้ากลุ่ม VIP นะครับนะ Double VIP นะมีทั้งมวยหูจากสนามเซียนใหญ่ๆเบอร์ต้นๆของประเทศไทย นะครับนะมีทั้งซิกแดงซิกน้ำเงินนะกรรมการอยู่ฝั่งไหนเซียนใหญ่อยู่ฝั่งไหนนะครับนะ เข้ามาได้เลยนะแอดนะมีแอดนำหน้าแน่นะ @SM888 นะครับนะ ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ @SM888 นะครับมีแอดนำหน้านะก็เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับนะฟังหูจากสนามเบอร์ต้นๆของประเทศไทยนะเบอร์ท็อปนะครับนะก็ มาครับนะมาดูนักมวยนะวันนี้วัดสายตาไปสัก5คู่นะครับนะ คู่แรกเนี่ยเป็นทางด้านเจ้าข้าวหลามบางแสนไฟขับเจอกับทางด้านเจ้า เทพนิมิตน้อยศิษย์เทพนิมิตนะครับนะส่วนคู่ที่2เนี่ยเป็นทางด้านเจ้า น้ำพุกอบหาไทยราชเจอกับบั้งไฟโก้ช่างนุ่นศรีสะเกษนะ ส่วนคู่ที่3เนี่ย เป็นทางด้านเจ้าเพชรวันชัยวอสังประภัยเจอกับทางด้านเจ้า โอเล่ลักไกเดชา ส่วนคู่ที่4เป็นทางด้านเจ้า สมรักน้อยมวยเด็ด789เจอกับทางด้านเจ้าสุภชัยเหน่งทรัพย์ใหญ่ ส่วนคู่ที่5คู่เอก <coughs> ของรายการนะ เป็นทางด้านเจ้าคมปตักออัจฉริยะเจอกับทางด้านเจ้ายอดธงเกียรตินาวีนะครับนะโหแต่ละคู่มันๆทั้งนั้นเลยนะครับนะมาดูทางเจ้าข้าวหลามบางแสนไฟขับก่อนนะเป็นนักมวยจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับนะชกมวยมาไม่ต่ำกว่า30 ครั้งนะเจ้าของส่วนสูง154 เซน อายุ14 ปีนะเป็นมวยฝีมือ ซ้อมที่บางแสนไฟขับนะครับนะส่วน ทางด้านเจ้าเทพนิมิตน้อยศิษย์เทพนิมิตนะครับนะ มาเป็นนักมวยจากจังหวัดชลบุรีนะชกมาไม่ต่ำกว่า20 ครั้งนะ เจ้าของส่วนสูง 155 อายุ 14 ปีนะเป็นมวยเข่านะ ซ้อมที่บ้านแลมบ้าพัทยานะครับนะน้ำหนักปล่อยๆเนี่ยอยู่ที่38เองนะ ก็เป็นยอดไอแอนทั้งคู่ถามผมว่าคู่นี้ผมชอบใครส่วนตัวผมนะ ส่วนตัวผมถ้าถามผมว่าคู่นี้ผมชอบใครส่วนตัวผมมองไปที่ เทพนิมิตน้อยศิษย์เทพนิมิตนะครับนะผมยังมองว่า ซ้อมที่บ้านแลมบ้าแล้วผมเคยเห็นเด็กคนนี้ชกตามภูธรนะผมบอกเลยว่าจิตใจใช้ได้นะครับนะ เบอร์คงเบอร์แข้งใช้ได้นะ ชอบไปที่คู่ชอบคู่แรกชอบไปที่เจ้าเทพนิมิตน้อยศิษย์เทพนิมิตนะครับนะ ส่วนคู่ที่2นะน้ำพุกอบหทัยราชจะเจอกับทางด้านบั้งไฟโก้ช่างนุศรีสะเกษนะครับนะ มาดูทางเจ้าน้ำพุกอบหทัยราชก่อนนะเป็นนักมวยจากจังหวัดศรีสะเกษนะเจ้าของส่วนสูง162 เซนนะอายุ 21 ปีชกมวยมาไม่ต่ำกว่า100 ครั้งนะครับนะเป็นมวยขวามวยฝีมือนะ น้ำหนักปล่อยๆเนี่ยอยู่ที่ 52-53 กิโลกรัมนะครับนะคู่นี้ชกกันในพิกัด 105 ปอนด์นะ เป็นมวยสไตล์มวยขวาฝีมือครบเครื่องนะ เตะขวาต่อยขวาแรงปั้มดีเหนียวไล่แขนฟันศอกนะ ฟันศอก ใช้ได้แหละมวยตัวนี้ ฟันศอกคมเลยฟันศอกคมนะ ส่วนทางด้านเจ้าบั้งไฟโก้ช่างนุ่นศรีสะเกษนะเป็นนักมวยจากจังหวัดมุกดาหารนะเจ้าของส่วนสูง165 เซนนะครับนะอายุ 21 ปีเป็นมวยขวามวยฝีมือนะ น้ำหนักปล่อยๆเนี่ยอยู่ที่ 49 ถึง 50 กิโลกรัมนะครับนะเป็นมวยขวานะจังหวะฝีมือครบเครื่องนะสาดแข้งแรงหลักเหลี่ยมดีเก๋าเกมนะครับนะแต่ผมมองว่าความเก๋าอย่างเดียวใช้อะไรไม่ได้ในมวย5ยกนะผมมองว่าความเก๋าอย่างเดียวใช้อะไรไม่ได้นะในมวย5ยกผมคู่นี้ผมชอบไปที่ น้ำพุกอบหทัยราชนะผมมองว่ามวยตัวนี้ฟันศอกดีนะฟันศอกดีฝังหน้า เตะขวาต่อยขวาได้ดีนะผมมองว่าถ้าเกิดมีจังหวะนะบ้างไฟโก้อาจจะได้รับพิษศอกไปนะครับนะ ส่วนคู่ที่3นะเป็นทางด้านเจ้า เพชรวันชัยวอสังประภัยเจอกับโอเล่ลักไกเดชานะครับนะ ทางด้านเจ้าเพชรวันชัยเนี่ยมาจากจังหวัดชุมพรนะเจ้าของส่วนสูง172 เซนอายุ 22 ปีนะชกมวยมาไม่ต่ำกว่า100 ครั้งนะเป็นมวยฝีมือครบเครื่องซ้อมที่เดชรัตนะครับนะน้ำหนักปล่อยๆเนี่ยอยู่ที่ 64 65 กิโลกรัมนะเป็นมวยฝีมือครบเครื่องเตะต่อยแรงหลักเหลี่ยมดียัดไส้รุนแรงนะครับนะมวยตัวนี้ อาวุธคมได้ลุ้นตลอดนะส่วนเจ้าโอเล่ลักไกเดชาเนี่ยเป็นมวยจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับนะเจ้าของส่วนสูง172เซนอายุ16ปีนะครับยังเด็กอยู่ ชกมาไม่ต่ำกว่า70ครั้งนะเป็นมวยขวามวยเข่านะซ้อมที่จ่าติ๊กอุบลนะน้ำหนักปล่อยๆเนี่ย100เอ้ยขอโทษทีนะครับน้ำหนักปล่อยๆเนี่ย65ถึง66กิโลกรัมนะเป็นมวยขวาเข่า เป็นมวยขวาเข่า เปิดเกมบูดุดัน เลือกรัดตีเด้งตีเหนียวแน่นบูดันปลายแข็งแกร่งนะมวยตัวนี้สดนะปลายแข็งแกร่งนะเจ้าโอเล่เนี่ยเป็นมวยขวาเนี่ยเข่าเนี่ยเปิดเกมบูได้เลยนะครับนะเข่าชอบตีเข่ามากนะดันล็อกนี่แน่นเหนียวหนึบเลยนะเจ้าโอเล่นะแรงๆเนี่ยปลายๆเนี่ยแข็งแรงฝ่าเยอะนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าโอเล่รักไก่เดชานะครับนะ ส่วนคู่ที่4ของรายการนะเป็นทางด้านเจ้าสมรักน้อยมวยเด็ด789เจอกับสุภชัยเล็กเหน่งซับใหญ่นะครับนะคู่นี้ เจ้าสมรักน้อยเนี่ยเป็นนักมวยจากจังหวัดหนองคายเจ้าของส่วนสูง180เซนมวยตัวนี้สูงมากนะอายุ25ปีชกมวยมาไม่ต่ำกว่า80ครั้งนะเป็นมวยเข่าครบเครื่องนะซ้อมเพชรยินดีนะครับนะ ก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะฝังหน้าแทงแรงนะขยันออกอาวุธอยู่นอกดีแต่หายไปนานนะครับนะน้ำหนักปล่อยๆเนี่ย66 67นู่น ส่วนสุภชัยเล็กเหน่งทรัพย์ใหญ่นี่ก็หายไปนานนะครับนะเป็นนักมวยจากจังหวัดชัยภูมิเจ้าของส่วนสูง175เซนติเมตรอายุ21ปีแต่มวยตัวนี้เก๋านะชกมวยมาไม่ต่ำกว่า100ครั้งนะครับนะเป็นมวยซ้ายมวยฝีมือนะซ้อมที่แสงมรกตน้ำหนักปล่อยๆเนี่ย65ถึง66กิโลกรัมนะมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องปั้มตีแข็งแกร่งหมัดศอกแรงแต่หายไปนานแต่คู่เนี้ย ไอ้คู่เนี้ยวัดกันที่พละกำลังแล้วแต่ผมชอบความเก๋าสุภชัยเล็กเหน่งซับใหญ่นะคู่นี้ชอบไปที่สุภชัยเล็กเหน่งซับใหญ่นะครับนะ ส่วนคู่เอกของรายการ เป็นทางด้านเจ้าคมบตักออัจฉริยะเจอกับทางด้านเจ้ายอดธงเกียรตินาวีนะครับนะ เจ้าคมตักเนี่ยเป็นนักมวยจากจังหวัดสงขลานะเจ้าของส่วนสูง175เซนอายุ26ปีเป็นมวยฝามวยฝีมือนะซ้อมที่เดชรัตยิมนะครับนะ น้ำหนักปล่อยๆเนี่ยอยู่ที่63ถึง64กิโลกรัมนะเป็นมวยฝีมือนะสูงยาวดักสาดแข้ง ดักสาดแข้งที่สุดแล้ว แข้งหน้ามีหลักเหลี่ยมแล้วทีเด็ดคือลูกเตะก้านคอนะนะโหถ้ามวยไม่เก๋านะแขนตกให้เขากาดตกให้เขานี่เป็นเรื่องเลยนะครับนะ มาดูเจ้ายอดธงเกียรตินาวีนะครับนะ เจ้าของส่วนสูง177 เซนนะมาจากจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับอายุ 21 ปีชกมวยมาไม่ต่ำกว่า 80 ครั้งเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือนะครับซ้อมที่ TKD มวยไทยยิมปาจีนนะ น้ำหนักปล่อยๆเนี่ยอยู่ที่ 64-65 กิโลกรัมนะครับนะเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องแข็งแรงปั้มตีแข็งแกร่งฝังหน้าแทงรวดเร็วฝ่านะคู่เนี้ยผมยังมองว่า ถ้าถามผมชอบใครผมชอบคมมาตักนะถึงแม้ว่า เอาแหละเรื่องร่างกายจะเป็นรองเป็นอะไรนะแต่ถ้าเกิดคมประตักได้ออกอาวุธมากนะถ้ายอดธงมาหลุดหลวมนะผมมองว่าโดนมีสิทธิ์โดนก้านคอนะครับนะก็มวยรักมวยชอบประมาณนี้นะครับนะถ้าชอบตามผมตามกันไปแต่ถ้าไม่ชอบสวนกันไปได้เลยนะครับแล้วก็จะได้รู้ว่า ของผมหรือของคุณนะจะแน่กว่ากันนะครับนะขอบคุณครับ